ที่มันเป็น ornament หรือทักษะในเรื่องของการ slap เข้ามาเนี่ย มาจากเพลงคนมีตังของ Body Slam ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะฮะ วันนี้ขออนุญาตได้เอาเข่าขึ้นนะ <laughs> ก็คือ เก้าอี้มันสูงกว่าโต๊ะนะ ก็เลย ต้องเอาเข่าชันขึ้นเพื่อให้เบสให้เห็นในในวิดีโอด้วยนะครับอ่า ใช้เบส Bird Basic ตัวสองนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเรากำลังทดลองดูนะทดทดสอบอยู่สิบชุดนะครับมีคน ก็มีสมาชิกในเพจ ในเพจของคนฝึกเบสก็สั่งซื้อกันไปในราคา ผมขาดทุนเอา <laughs> ซื้อให้สมาชิกไปลองใช้สองเดือนนะครับถึงจะตัด ตัดสามารถเอามาจำหน่ายได้หรือเปล่านะครับอ่า แกนเหล็กจะหนาขึ้นนะครับ อ่ะโอเคเข้าเข้าเรื่องเลยละกันนะครับก็คือหนึ่ง น้องคนหนึ่งถามมานะครับสมาชิกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์สอนตบเบส จังหวะสโล ลำวงทีครับ โอ้โหจังหวะสโลโซเลยนะครับ ของเพลงแม่เลี่ยมทอง อ่าแม่ฟันเลี่ยมทอง อ่าใช่นะครับอันนี้บังอยู่นะแม่ฟันเลี่ยมทองอ่าแล้วผมก๊อปวางก่อน แม่ฟันเลี่ยมทอง จังหวะลงหรือเปล่า
กันอีกแล้วนะฮะกับพวกเราทีมงาน
อ๋อเป็นของโฟร์เอส นะฮะ
ก็หวัง แจ่มเลย อ่ะถ้าชอบ โฟร์ เอส Combo ต้องติดตามเลยนะพี่นะรอบนี้ปฐมฤกษ์นะครับเป็นบัตรฟรีนะฮะเสนอให้เลยนะครับด้วยจังหวะ สโลลำวงนะฮะ นะครับเสนอผลงานฟรี
โอ้ slap อย่างนี้นี่ นึกถึงเพลง ที่จาก สี่สี่ มาเป็น สองสอง เลยอย่างกับเพลงเอ่อคนเก็บตังค์อย่างเงี้ยอ่า มันเหมือนจะเร็ว ผมจะใช้แนวทางจากเพลง คนฝึกเบสมาใช้ ผมมองเลย
ปีครับพี่เสนอผลงานเพลงที่มีชื่อว่าแม่ฟันเลี่ยมทองฮะ สายยันตะวันชาย
อ่าโอเคเป็นเป็น E minor นะฮะ
สอง
ก็จะเป็นแค่นี้ งั้นโครงสร้างมันก็จะอยู่ในนี้คอร์ดนะครับ
แม่ฟันเลี่ยมทองมาร้องรำแพนจากถิ่นละหากินไกลแดนจากถิ่นละหา ใต้แดนแม่ยุงมารำแคนรำแคนสวยดี รำแคน
อ่าคราวนี้มาดูคอร์ดก็จะเมื่อกี้เป็น E เมื่อกี้มา G ผมก็ยังไม่ได้แกะนะพูดเลยฟังอยู่ นะฮะ มันก็จะลงหา E อ่า B หา E หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็น D หา E ก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่บทเพลงนะครับแต่เราจะไม่แนะนำในเรื่องของ mindset ที่เป็นเรื่องของการคิด ว่าเราเจอจังหวะนี้เราจะ slap ยังไงในฉบับฉบับความคิดเห็นของผมนะครับเป็นการแนะนำนะครับไม่ใช่ว่าคุณต้องทำตามผมนะครับเป็นการแนะนำนะครับ
รำแคนสวยดี
เมื่อกี้เราได้ลูก คราวนี้เราลองมองเป็น slap เวลาเราได้ตรงนี้ไอ้ตัวช่องว่างนี่แหละครับที่เราจะสามารถเริ่มใส่ในเรื่องของ ornament ของการ slap เข้าไปได้ อ่ะเริ่มยังไง E มีสายเปล่าทำให้สามารถเล่นได้ในเรื่องของเสียงที่มันจะคุมกับกระเดื่องได้นะ อ่ะประมาณนี้อ่ะลอง slap เลยแล้วกัน
เอ่อสโลลำวงนะฮะ นะครับเสนอผลงานฟรีครับพี่เสนอผลงานเพลงที่มีชื่อว่าแม่ฟันเลี่ยมทองฮะ สายยันตะวันชายส่องแม่ฟันเลี่ยมทองมาร้องรำแพนจากทินละหากินใกล้แดนจากทินละหากินใกล้แดนแม่ยุงมารำแคนรำแคนสวยดีรำแคนรำแคนสวยดี หุ่นพี่นี่มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยสิ้นคนราณี แม่ปันทองมาร้องเรียกหา แก้วจ้ายายมาลืมพี่จาก
อันนี้ผมใส่ส่วนที่มัน เป็นจังหวะอย่างเงี้ยแต่ผมใส่ส่วนที่มันเร็วกว่าได้ได้โดยการใช้ในการ slap มันก็ทำให้ดูรู้สึกหวือหวาแต่ถามว่าเล่นเล่นกับเพลงแล้วมันเรา เราจะเด่นไปมันส่วนแรกส่วนแรกเลยเราต้องมองเรื่องของกาลเทศะแค่นั้นเองแต่ถ้าเราเล่นคนเดียวซ้อมคนเดียวเราก็ใส่ได้นะแต่ถ้าเล่นกับวงจริงๆเนี่ยต้อง ทุกคนจะมองเราเลยนะครับ อ่ะพอเสร็จปุ๊บพอได้ปุ๊บเราก็มาดูลูกที่ต้องใช้ผมจะเล่นให้ดูเลย เมื่อกี้ผมจำก่อนว่าผมเล่นไง อ่ะก็ประมาณนี้เอง เราใส่ได้เลย มันอยู่ในโครงสร้างผมมองคอร์ดเป็นสองอย่างก็คือ minor กับ major อย่างเดียว อ่ามีใส่บูก็คือ E minor pentatonic G major เพราะว่ามันเป็น relative กัน นะรวมกัน ฮะ มันแค่ต่อกันให้ได้แค่นั้นเองแล้วเวลาเล่นปุ๊บผมจะมองอาจจะเมื่อกี้เป็นคีย์ อ่าคีย์ G ขึ้น E minor อย่างเงี้ยผมก็จะมองพาด เป็นฟอร์มไปเลยแค่นั้นเองนะครับเราก็เล่น อาจจะมีพาดมีอะไรบ้างใส่พาดซึ่นใส่แบบว่า ornament อะไรที่มันเยอะๆไปมันก็จะ ทำให้รู้สึกว่า เวลาเล่นคนเดียวเราจะมีกรุ๊ปที่ สร้างสร้างสรรค์เกิดขึ้นมานะครับอ่าแต่ถ้าเล่นถ้าเล่นกับวงแล้วก็แนะนำก็หาจุดจุดหนึ่งที่มีว่างนะครับที่เราสามารถปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับก็อยู่ประมาณนี้ที่ผมแนะนำถ้าแนะนำในเรื่องของจังหวะ slow โซจังหวะ slow ไอ้ slow รำวงเนี่ย คือหนึ่งเลยมันเป็นจังหวะช้ามันจะทำให้การ slap bass เรามันหาย เราก็ต้องเอาส่วนที่มันเป็น ornament หรือทักษะในเรื่องของการ slap เข้ามาเนี่ย มาจากเพลงคนมีตังของ Body Slam เห็นไหมผมผมมีคลิปอยู่ เอาแบบ Body Slam เลยก็จะเป็น ประมาณนี้ นะครับก็ แนะนำประมาณนี้เลยนะครับแนะนำแนะนำในแบบส่วนของผมอ่าตีเป็นของแบบ ผมแนะนำนะครับแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยก็เพลงก็มานั่งฟัง เนี่ยแหละครับอ่ะประมาณตัวนี้นะครับก็คือผมจะไม่ค่อยได้ ไม่ใช่ว่าเอ้ย ทำไมไม่ให้ความสำคัญเลยคือเวลาถ้าผมเรียงลำดับว่าเอ้ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไปมันจะไม่ใช่ความจริงนะครับมันจะเป็น มันจะเป็นการมันเป็น step เกินไปเป็น step คันไปจนเราลืมไปว่าการเล่นที่แท้จริงมันคือความสุขสำหรับผมมันคือความสุขในการที่เล่นกับเพลงได้เล่นกับวง ได้เล่นดูนางรำไปด้วย <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยาก advance เราก็เริ่มคุยเรื่องทฤษฎี ทฤษฎีโครงสร้างเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือบางทีเรียนทฤษฎีเยอะ จนเบลอจนคุยไม่รู้เรื่องสุดท้ายแล้วก็ตัดเราก็จะมีความสุขในการเรียนทฤษฎี ได้แต่ความสุขของการเราของคนฟังก็คือการได้เล่นเราเล่นออกไป แล้วเขามีความสุขแค่นั้นเองนะครับง่ายๆไม่ไม่ยากนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับที่แนะนำขึ้นมานะครับผม Bird Basic อ่าขอจบแค่นี้ฝากสายเบส B Basic ด้วยนะครับ โอเคครับขอบ